หนึ่งตัวมาได้กับมิกช์พาร์เลย์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันดับ6นะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับอันดับ2นะครับ ในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากนะครับผลงานของลูกทีมเองก็ยังขาดความแน่นอนไปเยอะนะครับกับเกมที่แล้วนะครับก็ดันไปเสียท่าในช่วงท้ายเกมต่อเชลซีนะครับ ผลงานแมนยูนะ5นัดล่าสุดนะครับชนะมา2แพ้2นะครับเสมอ1นะครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะภายใต้การทำทีมของเจเก้นคล็อปนะครับ ยังคงทำผลงานได้ดีสมราคาทีมจ่าฝูงนะครับซึ่งเกมที่แล้วนะครับก็เป็นการไล่อัดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้แบบไม่ยากเย็นนักนะครับผลงานลิเวอร์พูล5นัดล่าสุดนะครับชนะไป4นะแพ้1นัดนะครับสถิติการพบกันนะครับ แมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะ5นัดล่าสุดนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับชนะไป3แพ้1นับเสมอ1นับผลงานที่เจอกันมาของทั้งสองทีมนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับทำได้ดีกว่านะครับกำแพงที่ลิเวอร์พูลตั้งมานะครับเปิดมานะครับอยู่ที่1ตุงนะครับผมมองว่าไม่สูงเกินไปนะครับสำหรับแมนยูนะครับผมว่าแมนยูนะครับจะเอาชนะได้แน่นอนนะครับ 2-1 ผมฟันธงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้านะครับ1ตัวมากับมิกนะครับ จะเป็นคู่ไหนนะครับต้องมารอดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ